ครับสวัสดีครับจากเพจนครพนมโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้ทีมงานนครพนมโซล่าเซลล์เราอยู่กันที่บ้านคำสว่างนะครับตำบลวังตามัว อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้เราเข้ามาติดตั้งเป็นชุดสูบน้ำบาดาลนะครับขนาด
มาทางพูดว่าคือเป็นโนน
1,100 วัตต์
คือสูง
ชุดนี้เราใช้
สูง แต่ว่ามันหันกับเป็นห่วย
ปั๊มของ Handuro นะครับบ่อนี้เป็นบ่อ4 นิ้ว
ก็คือเอา
ที่เป็นป่านี่ก็ห่วย
ใช้เป็นปั๊ม Handuro ขนาด 1,100 วัตต์
ที่ว่าเอาแย่งฮะเขาปลูกไปจ้ะ
ท่อออก
อันโอ้เขาปลูกมะเขือปลูกมะกันแตง
1.5 นิ้ว หรือ1นิ้วครึ่งนะครับ
แบบไล่สายพืชนะบ่
เพราะว่าบ่อนี้เป็นน้ำน้อยนะฮะ
บ่เลย ปลูกเขาเอาปลูกภายในอันนี้ค่ะ
แต่ตอนนี้ที่เราทดสอบอยู่ก็ช่วงที่แดดแรงๆก็
มันมีบริษัทมาส่งเสริมให้ปลูก
น้ำไม่ขาดน้ำออกเต็มท่อดี
แต่ ปลูกแต่ถ้ากันปลูกระบาดนี้ก็เบิกเงิน
แต่ณเวลาเนี้ย ไม่มีแสงแดดแล้วครับ
มาไว้มา
ช่วง4 โมงเย็น
ปลูกแล้วก็ขายได้
ไม่มีแสงแดดแล้วครับ
ได้จะเป็นหัวแล้วที่มันก็เขาก็เหลือเป็น
แล้วนี้เราก็เข้ามาติดชุดนอนนาด้วย ตอนนี้ทีมงานกำลัง
เป็นสายละผลนังนะ
เดินระบบไฟให้ลูกค้าอยู่
จำเป็นพืชลงนะ
นะ ติดชุดนอนนาด้วยครับ
เขาเอาอยู่จังหวัดนครพนมมาตกแห้งเป็นบางบ่อน
เดี๋ยวเราไปดูชุดแผงของ ปั๊มน้ำก่อนนะครับ
ตกบ่มือว่าแต่ก่อนนั่นทางคุณ
ชุดแผงเราจะอยู่ทางนี้นะครับ นี่ฮะเป็นชุดโครงแผง ชุดนี้เราก็ใช้แผงโมโน half cell ยี่ห้อซันฟรี ขนาด410 วัตต์เช่นเดิมนะครับ จำนวน4แผง ปั๊มก็เป็นปั๊ม Handuro นะฮะ ตอนนี้โวลต์รวมได้อยู่135.4 โวลต์นะครับ มอเตอร์ทำงานอยู่ที่ 1,516 รอบ กระแสกินอยู่ที่ 0.9 แอมป์ครับ วัตต์ ได้อยู่ที่132 33 วัตต์ไม่มีแดดแล้วครับหมด ตอนนี้หมดแดดแล้วเย็นมากแล้ว ภายในตู้ control เราครับ เก็บสายไฟต่อสายกาวให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ โครงสร้างใหญ่ครับ มีเตาหม้อด้วย ทำเตาหม้อให้ลูกค้าด้วย ลูกค้าทุกคนนะครับทีมงานนครพนมโซล่าเซลล์จะทำเตาหม้อให้ลูกค้า ใต้แผงก็เก็บสายให้ลูกค้าเรียบร้อยครับ ไม่ให้ระยงระยาง ลกหูลกตานะครับ หน้าแผงก็จะเป็น โมโนครับนี่ half cell รุ่นใหม่ เป็นกระจกนะครับ ผิวมันวาว ฝุ่นเวลาฝุ่นเกาะแล้วก็จะทำความสะอาดง่ายไม่ ฝุ่นจะไม่เกาะฝังแน่นมากเวลาเราทำความสะอาดแผง
คนละรวดมาเยี่ยมของมันปลาไหล มันเอาถึงมามันแห้ง
ส่วนชุดนอนนาเราก็ใช้เป็นแผงโมโนนะครับ ใช้1แผงเป็นแผง200วัตต์ นี่ฮะ
แต่ว่ากะ
ก็จะมีเสา มี
เมื่อก่อน
โครงแผงรองรับ
7 มื้อเป็นอาทิตย์
นะฮะ
พูดแล้ว
น็อตยึด
ข้างหน้าค่อยว่าเป็นอาทิตย์ คือเมื่อนี้ไว้
ต่อหม้อด้วย
แห้ง
ใส่ต่อหม้อให้ลูกค้าด้วย เช่นกัน
ที่มันก็รวมเบิดอีหลีนะแต่
นะ
หน้าหนทางเจาะมัดล่ะทางดำทางไปนี่
คู่มือนี่บ่
ดูปริมาณน้ำที่ออกเนาะช่วง4 โมงเย็นไม่มีแดดนี่ครับ
ว่าเราเฮ็ดห้าง
ไม่มีแดดเลยพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว แต่ปั๊มก็ยังทำงานอยู่นะครับ
ขึ้นแล้ว
น้ำก็ยังทำงานได้ดี เมื่อตอนช่วงที่เราทดสอบ ช่วงบ่ายๆก็น้ำออกเต็มท่อครับ ลูกค้าแฮปปี้น้ำออกเต็มท่อนี่ก็เย็นมากแล้ว ไม่มีแดด แต่น้ำยังไหลอยู่ครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูชุดนอนนากัน <coughs> ชุดนอนนาเราก็จะเดินมีหลอดไฟให้ลูกค้า ทั้งหมด3หลอดติดตรงไหนอยู่เนาะเมื่อกี้ในหลอดไฟอ๋อ
นี่
ติดอยู่นี่1หลอด อ๋ออันนี้สวิตช์เปิดปิดหลอดไฟข้างล่างปลั๊กไฟ
ข้างบนสองล้อ
ส่วนด้านบน2หลอด
แม่เหยียบนะ
จะหักไหมเนี่ย
เอ้ย
โอ้ยอันลูกค้าเจ้า10 กิโลคุณดอกมันขึ้นก็บ่หักดอก
ครับ มาข้างบนนี้อีก1หลอดนะครับแล้วก็จุดนี้อีก1
เดี๋ยวว่านี่คือ 90 กิโลนะ
ปลั๊กไฟ มี3จุด
มี10 กิโลหัก
ติดไว้ตรงไหนแล้วเขียว หลอดไฟลูกค้าให้ติดไว้โซนนี้1จุด
แดดอ่อนมันก็ยังไหล
สวิตช์เปิดปิดหลอดไฟ
ไหลแดดอ่อนก็ไหล
มันก็ยังไหลอยู่เนาะ
น้ำเจ้าซื้อ น้ำหาดเลย
โอ้ย
จุดนี้ไปใช้เป็นแบตเจลนะครับ
ไม่ใช่ว่าท้องรองคอยอยู่อันนั้นหันเกิดว่าไหลเด้ว่าตั้งแต่แม่ท้องรองมา
ขนาด 100แอมป์ 12 โวลต์ 100แอมป์ ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์แบบเพียวไซ
แล้ว
ขนาด
สร้างอะไร
1,600 วัตต์นะครับ
บ่มันอันแห้งเดียวนึงแห้งเดียวนึง
มีเบรกเกอร์ตัดต่อระบบไฟให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วก็ที่แผง ควบคุมก็จะมีปลั๊กไฟ 1จุด
เฮ็ดเอาเองบ่
ก็ที่แม่ประมาณว่าเฮ็ดเอาเอง
แล้วก็ สวิตช์เปิดปิดหลอดไฟดวงนี้
เขาบ่รู้เขานะเขาบ่ได้ถามเขา
อีก 1 นะ
แต่ว่าหากว่าตั้งแต่เมฆลอยมาบังตะเวนนี่อยู่ปากโลดน้ำ
ตอนนี้เหลือแค่ไหนคันนี้ก็จบแล้วใช่ไหม ยังไม่ได้ต่อนู่นใช่ไหม
นี่คือแห้งของเขาซ้ำนี่ละน้ำนั้นแม่นแดดจ้ากะที่ซ้ำนี่ละน้ำเขานั่น
โอ้มันก็พิษ
แน่นบอกป้า
มันแรงเดียวนะมันแรงเดียวนึง
ฮะ
แรงเดียวก็
แดดจ้ากะที่ไหลซ้ำนี่ละน้ำเขานั่น
โอ้ยแรงเดียวแดดจ้ามันต้องแรงกว่านี้
เนาะ
ซ้ำนี่ล่ะ
ถ้าแบบไม
นี่
ที่
่หย่อนจนก้นบ่อมากอ่ะ
ทิศ ที่ทิศ
ถ้าหย่อนแบบ
อันน้ำบ่ได้ระดับมันบ่
ตามสเปคมันอ่ะ
เออ
ได้ทิศมันก็บ่ได้
อืม
อันนี้ยังขึ้นนะมึงมันบังนะบังมัดมีแต่แสง
อืม มันยังไหลอยู่เนาะ
นอกจากมันอัน มืดกึ๊บอันนี้ยามบนมืด
นี่ครับ
น้ำเขาอาจจะมีอยู่ของ
ใช้เป็นแบตของกระทิงดำนะครับ
ส่วนนึงกับที่แม่
แบ็กบูครับ
อันนี้ก็แรงครึ่ง
12 โวลต์ 100 แอมป์ฮาว อันนี้ไฟเต็มนะครับ
อันนี้ก็
ชาร์เจอร์เป็น
แดดน้อย
PWM นะครับของซูเออร์
ใจ ไม่ขึ้น น้ำใจขึ้นค่อย 50 เมตรบ่ได้ขึ้นได้ขึ้นไปเงินกัน
ส่วนตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ แบตเตอรี่นะครับ อันนี้เป็นเบรกเกอร์ที่ต่อจากแบตเตอรี่มา
แรงแรง
หาอินเวอร์เตอร์
สองแรงแล้วก็สองนิ้ว อยู่น้ำแป๊บอยู่นะ
เดี๋ยวรอทีมงานต่อไฟต่อหลอดไฟ
ถ้าท่อใหญ่หลายครับ
ต่อหลอดไฟเสร็จแล้วก่อนเนาะ
น้ำหนักขึ้นมันก็บ่จะขึ้น
เปิดเปิด
เดี๋ยวแต่แดด อันนี้มันแรงแดด อันนี้มันท่อ นี่ครึ่งเลยนะนี่ครึ่ง
เปิดเถอะ บ่นั่นหรอก
อยู่
มันจะเปิดชีวิตมันบ่นั่นหรอก
มันดันขึ้นแล้วพุ่งอยู่แบบ
เปิดอินเวอร์เตอร์แล้วครับ
บัว
ยกเบรกเกอร์
มันมากขึ้นมันแบบ
AC ขึ้นอันนี้เป็นเบรกเกอร์ AC นะครับ ไฟติดไหม
ค่อยดูไว้
ติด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 
เดี๋ยวข้ามทำนี้ก็มีแต่เสียงที่มันอยู่กับมันแบบนี้ เนี่ยไปเย็นออกลงกันเนี่ย ที่แผงขึ้นนะ
ติดแล้วหนึ่ง
แต่ คืนนี้เนี่ยเอาเดินให้เดี๋ยวเอาลงไว้บ่
ขยับหลอดหน่อย
ไว้ไว้คือเก่าเลย
โอเค
อยู่ทั้งพุ่นกับทางวันนอนทั้งพุ่น
เปิดปิดเปิดปิดเปิดปิด
ฮะ
เปิดปิดเปิดปิด
ปล่อยไปเลยบ่
งานมือเช้ามากับทางงานเอง
อ๋อเขาก็ปิดแบบปิดกลางคืนก็ได้
เอาอย่าปิดอย่าไปปิดบ่อย่าปิดอย่ามัน
ยาย ยายครับ
ลุงแปร
ปิด
เปิด
ยายครับ
หลอดไฟข้างล่างดู
เปิดไฟให้ผมเบิ่งหน่อยครับ
เดี๋ยวผมลงไปถ่าย
มันนี่แดด
เดี๋ยวผมลงไปเองก็ได้ครับ
ออกแล้ว
มันคือบ่มีแดดมันคือออกไฟอยู่
มันมีหมอแมทอยู่เลย เออเลย
อ๋อ
ลุงแปรไปหยิบมิเตอร์ให้ผมหน่อยชิปแอม ชิปแอมอยู่หลังรถแหละ ไม่ได้มีพัดลมมีอะไรมาเนาะเดี๋ยวถือไว้ก่อน
<laughs> ยังบ่ได้เอามาแล้วนึกว่าสิบ่แล้วเร็วปานนี้เพิ่นสิเฮ็ดแล้วไวอยู่บ่ว่าซั่นวะ
ครึ่งวัน
โอ้ย
ลงไปถือนี่ก่อน เปิดปลั๊ก โอเคไฟมา
เปิดอะไรเปิดไฟ
ถือนี่ไว้ผมถือโทรศัพท์ไว้ผมหน่อย เดี๋ยวมือไปบังกล้องด้วย
บังแล้ว
วัดไฟดูว่าออกเท่าไหร่
กล้องอยู่ด้านพุ่นเป็น
กล้องก็อยู่ด้านนอกเนาะผมใช้กล้องหน้าเนาะไม่ได้ใช้กล้องหลังไม่ได้ใช้กล้องหน้าเนาะ ส่องให้ผมดูหน่อยเนาะ ลายนี้ก่อน อ้าว ฝนก็จะตก นี่ครับไฟออก 227.2 โวลต์นะครับ โอเคผ่าน เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบน เช็คไฟก่อนครับว่าไฟมาที่ปลั๊กไหม เอาวางเลยนั่นนะ ที่มือน่ะวางเลย เอามาจิ้มให้หน่อย จิ้มไปที่ปลั๊กสองรูนี่ จิ้มให้โดนเหรอเนาะ ไม่โดนล่ะ นิ่งๆ226.8ไปดูปลั๊กนู้น
โดนปะ อ้าวดับไปเนี่ย
จับนิ่งๆจับนิ่งๆจี้นิ่งๆ ไม่ลงไปจับไม่นิ่งเนาะ <laughs> โอ้ เอามืออย่าบังกล้อง
คนมือสั่นดิกดิกเลย
223โอเค เนี่ย แผงชุดนอนนานะครับหนึ่งแผง โมโน200 วัตต์นะครับ เดินไฟลูกค้าวันนี้จบงานแล้วครับส่งงานได้เก็บเครื่องมือ
ยายเวลาเปิด
เนาะ
ก่อน
เอาเก็บเครื่องมือ
เปิดตัวนี้แล้ว เขาจะเปิดตัวนี้เขาเปิดตัวนี้ก่อน
ยังไงถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ไม่ว่าจะเป็นชุด ปั๊มโซลาร์เซลล์ระบบ DC หรือลูกค้ามีปั๊ม ที่ใช้เป็นไฟบ้านอยู่แล้วแล้วอยากใช้โซลาร์เซลล์ก็
ได้ครับ
โทรมาปรึกษากันได้นะครับ หรือจะติดชุดนอนนา
มีภาษาของมันแหละ
ชุด off grid on grid เพื่อลดค่าไฟ หรือพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าอยากใช้ทีวีพัดลมตู้เย็นห้องข้าวแอร์อะไรพวกนี้ครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆนะครับก็ลอง
ใช่ก็ต้องเปิดจังซี่
โทรมาสอบถามพูดคุยกันก่อนนะครับว่า จะใช้งบประมาณเท่าไหร่รายละเอียดเป็นยังไงเนาะในการติดตั้งมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
ต้องปิดไว้
ก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันนะครับ
ไหลจังได๋ก็ไหลไหลพอกันปล่อยมันไหลไป
เบอร์โทรนครพนมโซล่าเซลล์นะครับ 081-102-5672 และ
ครับผมไปปิดอยู่พุ่นเลยครับผม ครับปิดไฟเลยครับ
093-446-6388 วันนี้ทีมงานนครพนมโซล่าเซลล์ขอจบการรีวิว
มันคือน้ำประปาได้
ชุดปั๊มสูบน้ำบาดาลโซล่าเซลล์ขนาด 1,100 วัตต์และชุดนอนนา
ไหลไปใส่กันมันไหลเลย
นะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ